หวาย ใครที่อายุมากแล้วก็ขอให้พิจารณาตัวเองนะครับว่าเฮ้ย เป็นเพราะว่าเราไม่สวยหรือว่าเป็นเพราะว่าเรานิสัยเข้ากับใครไม่ได้นะแต่ว่าใครที่เราเลือกอะฮะ โอ้นี่ถ้าคุณเลือกขนาดนี้ผมว่าชีวิตนี้คุณคงเลือกอีกตลอดชีวิตนะฮะ นะ สำหรับเด็กๆนะอย่าเพิ่งรีบมีความรักนะครับผมก็ตั้งใจเรียนก่อนนะพี่กันก็ยังไม่มีความรักนะครับผม หัวใจพี่เนี่ยนะมีแต่แฟนคลับทั้งหมดทั้งนี้นะฮะ ด้านบนอาจจะเลี่ยนนะฮะจริงๆแล้วผมก็พูดไปงั้นเป็นมารยาทให้เขาแบบ ตบมือให้เขากรี๊ดกร๊าดเฉยๆครับผมอ่ะก็เพลงนี้ อย่างที่บอกไปเป็นเพลงที่ความหมายดีมากแล้วก็ใครที่มีความรักจะเข้าใจดีว่าเพลงนี้ความหมายมันคืออะไรแต่ว่าใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยจะรู้ว่าคำว่าคู่ชีวิตคืออะไร เพลงนี้อยากได้ยิ้มหวานๆจากทุกคนนะฮะยิ้มให้ผมเห็นฟันได้ไหมครับผม
ฟันดำ
ไม่ต้องกลัวว่าวันนี้ไม่ได้แปรงฟันมานะครับ เพราะว่าผมรับรู้ได้ จากเสียงฮ่า เพลงนี้เป็นเพลงของพี่ค็อกเทลนะฮะ ผมเชื่อว่าน่าจะเคยฟังกันดีแล้วก็ ถ้าร้องตามได้ช่วยกันร้องแล้วกัน
เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเมื่อใจต้องการเธอเป็นนิทาน ที่ฉันอ่าน ก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอ คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอ เคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน ก็คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ขอบคุณมากครับผม จับมือหน่อย ครับ
เธ คือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่างเพียงเพื่อเธอ ในฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตา ฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าอันแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ขอเสียงให้กับความรักที่สวยงามของทุกคนหน่อยได้ไหมฮะ ขอให้ทุกคนได้เจอความรักที่สวยงามเหมือนกับเพลงเพลงนี้นะครับผมแต่ว่าความรักที่สวยงามนะครับไม่ได้อยู่แค่เวลาสุข
จะทุกข์ เธอนั้นสุขใจอย่าป่วยไข้ให้สุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีแต่เธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว
ครับ